สวัสดีครับผมแอดมินเบสจากเพจ ETR นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาขอแนะนำในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานของ Elementor กันนะครับ Elementor จะประกอบไปด้วยโครงสร้างหลักๆ อยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับ 1 คือ Section 2 Column และก็ 3 คือ Widget ครับ แต่ละตัวคืออะไรไปดูกันครับ ขอนำเสนอตัวแรกก่อนเนาะ Section Section คืออะไรนะครับ ถ้าผมคลิกเครื่องหมายบวก ตรงนี้ทาง Elementor เนี่ย จะมีโครงสร้างมาให้เลือกผมเลือกโครงสร้างแรก นะครับ ไอ้กรอบสีฟ้าเนี่ยแหละครับ ตัวนี้ เราเรียกกันว่า Section ซึ่งจะเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในส่วนของ Elementor นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งในส่วนของโครงสร้างตัวนี้ ได้เนาะ เปลี่ยนสี เปลี่ยน background เปลี่ยนอะไร ปรับขนาดได้หมดนะครับ โครงสร้างส่วนที่ 2 จะเป็นโครงสร้างที่รองลงมาจาก Column โทษครับ เป็นโครงสร้างที่รองลงมาจาก Section นั่นก็คือ Column นะครับ Column คือส่วนที่ Element ที่อยู่ภายใน Section อีกทีหนึ่ง หน้าที่ของ Column ก็คือตามตัวเลยครับ ตามชื่อมันก็คือ การแบ่งจำนวน Column ภายใน Section นะผมกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ จะสังเกตว่า Column ก็จะเพิ่มมาแล้ว ทั้ง Section และ Column มีหน้าที่ในการจัดวาง Layout ให้กับหน้าเว็บของเรา แต่ว่า ในการแสดงผล Section และ Column จะไม่แสดงผลให้กับผู้เข้าชมเว็บไซต์ของเรา นะครับ แล้วการแสดงผลในเว็บไซต์ล่ะ เกิดจากส่วนที่ 3 ครับ เกิดจากส่วนที่เรียกว่า Widget Widget คืออะไร ถ้าผมไปคลิกเครื่องหมาย จุด 9 จุดตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า มันจะมี ไอคอนแถบเครื่องมือขึ้นมาเลยให้เลือกมากมาย ตัวนี้แหละครับ เราเรียกกันว่า Widget Widget Heading ถ้าผมลากมาวาง ตัวนี้ก็จะเป็น heading นะครับ ในส่วนของ Column แรกก็จะมี heading แสดงนะครับ ส่วนอีก 4 Column ก็จะไม่มี heading แสดง ก็จะไม่มี เวลาขึ้นหน้าเว็บก็จะไม่มีอะไรแสดงเลยเพราะนั้น หน้าที่ของ Column และ Section คือมีหน้าที่ในการจัดวาง Layout นะครับ แต่หน้าที่ของ Widget เนี่ยจะเป็นตัวแสดงผลในหน้าเว็บนั้นๆของเรานะครับ ซึ่งใน Elementor เนี่ยจะประกอบไปด้วยโครงสร้างพื้นฐานนี้ 3 ตัวนี้ นะครับ ก็หวังว่า คลิปตัวนี้จะช่วยให้เพื่อนเข้าใจในส่วนของโครงสร้างของ Elementor นะครับ Section Column แล้วก็ Widget นะยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ